การเปิดฟรีวีซ่ามันมีดาบสองคมอยู่แล้ว คุณต้องทำใจยอมรับนะครับมันต้องมีกลุ่มนี้เข้ามา ถามว่าประเทศอื่นทำไหมทำนะครับ แต่ทำไมเขาไม่มีปัญหา
คือและอะไรคือ what next ในปี 2568 แล้วฮะหลังจากคนละครึ่งเนี่ย
เอาคำว่า what's next what's next ของพี่คือทำยังไงให้เศรษฐกิจบ้านเรากลับมาดีขึ้นแค่นั้นเอง ดีขึ้นยังไง ดีขึ้นจากการส่งออก ซึ่งตอนนี้เรามีภาษีทำเข้ามา ซึ่งโอกาสทำยากมาก โรงงานก็จะปิดนะครับ เศรษฐกิจดีขึ้นจากอะไร เศรษฐกิจดีขึ้นจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมา ซึ่งปีนี้ตัวเลขหายไป 12%เมื่อเทียบปี 67 ทุกอย่างมัน worse หมดอะเอางี้ต้องยอมรับว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยมาใช้จ่ายบริโภคในประเทศโดยเฉพาะสตรีทฟู้ดเนี่ยมากที่สุดทำยังไงโจทย์ใหญ่ รัฐบาลน่าจะกระตุ้นการท่องเที่ยวออกมาแบบบูรณาการได้ทำไงให้นักท่องเที่ยวกลับมาได้ ทุกคนเลิกพูดถึงตลาดจีนได้แล้วว่าต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้คนไทยเนี่ยตลาดจีนมีปัญหาลึกๆมากกว่าที่คุณคิดมากกว่าที่คุณเห็น แต่พี่ออกรายการไม่ได้เป็นเรื่องภายในประเทศเขาเป็นนโยบายบางอย่าง ซึ่งรัฐบาลก็ออกมาแล้วไม่ได้เอื้อให้เขามาเที่ยวประเทศไทย
เดี๋ยวผมจะเผือกรู้ต่อให้
แต่คนไทยเองเนี่ยไปดูทุกแพลตฟอร์มทุกคอมเมนต์คนไทยชอบมีทัศนคติมองว่าคนจีนไม่ดีคนจีนเป็นทุนสีเทาต้องแยกแยะในเมื่อเราเปิดฟรีวีซ่าการเปิดฟรีวีซ่ามันมีดาบสองคมอยู่แล้วคุณต้องทำใจยอมรับนะครับมันต้องมีกลุ่มนี้เข้ามากับอีกกลุ่มหนึ่งเราต้องมองว่ามันเป็นการเอื้อนักท่องเที่ยวเข้ามาถามว่าประเทศอื่นทำไหมทำนะครับแต่ทำไมเขาไม่มีปัญหาต้องมองกลับตรงนี้ผมถามคนที่คอมเมนต์แล้วไปว่าคนจีนตลาดจีนก่อนนะครับแล้วบอกว่าไม่อยากเอาเข้ามาประเทศญี่ปุ่นก็เปิดฟรีวีซ่าให้จีนนะครับมาเลเซียก็เปิดฟรีวีซ่าให้จีนละนะครับหลายประเทศก็เปิดแต่ทำไมเขามีปัญหาเหมือนบ้านเราทุนจีนสีเทาต้องมาตั้งความถามว่าทุนจีนสีเทาปัญหามันไม่ใช่เกิดที่จากคนจีนมันเกิดที่จากระบบอะไรของเราภายในนะครับ